five Minutes Podcast brought to you by ศรีจันทร์ Everyday Matte Lipstick Lip Matte แต่ชุ่มชื้น ไซส์มินิกับ สอง สีขายดีเพียง เก้าสิบเก้า บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ five minutes Podcast ไอเดียดีๆใน ห้า นาที คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะนะฮะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ Amazing มากๆเลยนะฮะเปลี่ยนบรรยากาศจากโควิดบ้างนะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้นี่เป็น เด็กผู้หญิงเชื้อสายจีนนะฮะเติบโตมาด้วยความฝันที่จะเป็นนักบัลเล่ต์นะฮะเธอซ้อมหนักมากๆจนในที่สุดเนี่ยเธอก็สามารถเข้าเรียนที่ American Ballet Theatre School ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนบัลเล่ต์ชื่อดังได้นะครับ ตอนเติบโตขึ้นเนี่ยเธอเบนเข็มนะไปเล่นฟิกเกอร์สเกตนะครับซึ่งก็ใช้พื้นฐาน บัลเล่นี่แหละนะฮะบวกกับการซ้อมหนักก็ทำให้เธอและคู่ของเธอเนี่ยติดหนึ่งในห้าการแข่งขันฟิกเกอร์สเกตระดับประเทศของสหรัฐอเมริกาได้หลังจากเรียนหนังสือจบนะฮะ พอเรียนจบแล้วเนี่ยเธอก็ไปทำงานอยู่ที่ Vogue นะฮะด้วยความสามารถของเธอเนี่ยหลังจากทำงานไม่นานก็ได้รับการโปรโมทเป็น Senior Fashion Editor อายุน้อยที่สุดเท่าที่ Vogue เคยมีมานะครับ เธอทำงานกับ Vogue ถึง สิบห้า ปีนะฮะหลังจากนั้นก็ย้ายมาทำงานกับ Ralph Lauren นะครับในตำแหน่ง Design Director for Accessory นะฮะ พอทำงานไปสักพักหนึ่งก็ตัดสินใจแต่งงานนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเธออายุครบ สี่สิบ แล้วนะฮะ เธอพบว่า ตอนตอนอายุตอนที่เธอจะแต่งงานเนี่ยเธอพบว่าชุดเจ้าสาวส่วนใหญ่มักถูกออกแบบมาสำหรับเจ้าสาววัย ยี่สิบ กว่าๆนะซึ่งแน่นอนมันไม่เหมาะกับ เธอนะฮะประสบการณ์การหาชุดเจ้าสาวของเธอเนี่ยจึงเต็มไปด้วยความน่าผิดหวังและความน่าโมโหนะครับ เธอเชื่อว่ามีเจ้าสาวคนอื่นที่มีประสบการณ์เช่นเดียวกับเธอนะครับ พอหลังพิธีแต่งงานจบไปเธอก็ตัดสินใจเปิดร้านขายชุดเจ้าสาวนะฮะโดยเอาชุดแต่งงานดีไซเนอร์มาวางขายควบคู่กับการออกแบบชุดเจ้าสาวในแบรนด์ของเธอเองด้วยนะครับ เธอทำงานหนักแบบสุดๆเลยนะฮะไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะเพราะต้องบริหารร้านเองแถมตอนกลางคืนก็ยังต้องมาตัดชุดที่ตัวเองดีไซน์อีกนะครับ เธอมีความหวังว่าจะสามารถสร้างชุดที่เหมาะกับสไตล์และบุคลิกของเจ้าสาวแต่ละคนซึ่งแตกต่างกันออกไปนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ชุดที่มันเหมือนๆกันหมดที่มีอยู่ในท้องตลาดในตอนนั้นนะฮะ เพราะอย่างไรซะเนี่ยวันแต่งงานก็คือวันที่สำคัญที่สุด วันหนึ่งของชีวิตชุดก็คงสำคัญไม่แพ้กันนะครับน่าจะเป็นไฮไลท์ของวันแต่งงานอย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ เธอสร้างชุดเจ้าสาวด้วยความคิดสร้างสรรค์และแบบของชุดที่แหวกขนบธรรมเนียมเดิมๆที่เราคุ้นชินกับชุดเจ้าสาวนะครับ หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ชุดแต่งงานของเธอไม่เหมือนคนอื่นก็คือการที่เธอเอาประสบการณ์ในการเล่นฟิกเกอร์สเกตของเธอมาเป็นแนวทางในการวางโครงของชุด นะชุดเจ้าสาวต้องมี structure นะครับ ในการเล่นฟิกเกอร์สเกตนั้นผู้เล่นจะต้องดูสง่างาม จากทุกมุมแบบสามร้อยหกสิบองศาเพราะมันต้องหมุนไปหมุนมาตลอดใช่ไหมครับ แต่ชุดเจ้าสาวปกติเนี่ยจะเน้นความสวยงามจากด้านหน้าเป็นหลักทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยในพิธีแต่งงานของตะวันตกเนี่ย ช่วงพิธีการในโบสถ์เราเห็นเจ้าสาวจากข้างหลังมากกว่าข้างหน้าซะอีกนะฮะ ด้วยไอเดียนี้เองเนี่ยชุดเธอจึงมีรายละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์ในทุกทุกมุมสามร้อยหกสิบองศานะครับซึ่งแน่นอนว่าชื่อตอนเราชื่อ Vera Wang นะฮะ สุภาพสตรีที่ผมจะพูดถึงก็คือ Vera Wang นะครับดีไซเนอร์ ชื่อดังก้องโลกโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องชุดแต่งงานแล้วเนี่ยต้องบอกว่า น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกก็ว่าได้นะครับ มีคนดังมากมายนะฮะที่เลือกชุดของ Vera Wang นะครับในงานสำคัญ เช่นเชลซีคลินตันอีวานกาทรัมป์นะฮะอลิเชียคีสมารายแครีวิกตอเรียเบคแฮม เอวิลลาวีนนะฮะฮิลลารีดัฟ เอ่อหรือว่าตระกูลคาร์ดาเชียนนะครับ Vera Wang เนี่ยบอกว่า figure skate สอนให้เธอรู้จักความรักและความหลงใหลในความงาม และวิธีการถ่ายทอดมัน ผ่านภาษาทางอารมณ์และความรู้สึก นะฮะ ซึ่งทำให้ชุดเธอเนี่ยพิเศษมากและพาเธอมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Vera Wang ก็คือว่า เราสามารถเอาเรื่องต่างๆที่เราผ่านมาในชีวิตนะฮะในกรณีของ Vera Wang เนี่ยก็คือ เอ่อ เรื่องของ figure skate นะครับเรื่องของการทำงานในวงการแฟชั่นล่อออกมาสร้างเป็นอะไรที่มันเป็น combination ของของสองอย่างที่มันออกมาแล้วมันน่าทึ่งมากๆนะครับนี่ก็เป็น เรื่องที่เราได้ยินบ่อยเนาะคนที่เอาของสองอย่างมารวมกันแล้วกลายเป็นของที่เจ๋งมากๆผมเชื่อว่าในชีวิตคนของเราเนี่ยฮะเราจะประสบกับ เรื่องพวกนี้เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นทันทีที่คุณรู้สึกว่า เรื่องที่คุณเก่งมากๆสองเรื่องเนี่ยมันสามารถเอาไปต่อยอดเป็นเรื่องที่สามได้เนี่ยนะครับให้ลงมือลองทำดูนะครับ ไม่แน่คุณอาจจะประสบความสำเร็จแบบที่ Vera Wang เคยทำแล้วก็ได้ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes ครับสวัสดีครับ
five Minutes Podcast Presented by ศรีจันทร์ Everyday Matte Lipstick Lip Matte Size Mini.